วันนี้อยากจะซดอะไรร้อนๆแซ่บๆ เปิดตู้เย็นเจอปลาทูสี่ตัวเอามาต้มยำก่อนเลยจ้า ก่อนที่น้องจะไปสวรรค์ ก่อนอื่นนะคะ ก็มาเตรียมเครื่องต้มยำกันก่อน เครื่องต้มยำก็จะมีข่าตะไคร้ใบมะกรูดหอมแดง เอามาฉีกเอามาหั่นเอามาซอยเตรียมไว้ให้เรียบร้อย และที่ขาดไม่ได้เลยคือใบกะเพราจ้ะ ต้องเป็นใบกะเพราบ้านเท่านั้น ตั้งหม้อนะคะ ใส่น้ำใส่เครื่องต้มยำและตามด้วยเกลือ ต้มจนน้ำเดือดจัดๆจนสมุนไพรหอมนะคะ แล้วก็ใส่ปลาตามลงไป
ไม่ต้องคนเลยนะคะ แล้วก็พยายามช้อนฟองออกน้ำซุปเราจะได้ใส
ไม่ต้องต้มนานนะคะ เดี๋ยวปลาแข็ง พอปลาสุกแล้วก็ตบท้ายด้วยใบมะกรูดแล้วก็ใบกะเพราค่ะ เสร็จแล้วเราจะมาทำน้ำยำข้างนอกนะคะ จะไม่ปรุงในหม้อ หยงจะปรุงด้วยน้ำปลา น้ำตาล มะนาว แล้วก็ผงนัวค่ะ ส่วนพริกนะคะ แล้วแต่ความชอบ เผ็ดมากเผ็ดน้อยใส่ตามใจได้เลย หยงชอบแบบเปรี้ยวนำนะคะ ก็จะใส่มะนาวเยอะหน่อย ปรุงได้รสตามชอบแล้วก็ตักปลาลงมาใส่เป็นอันเสร็จค่ะ พร้อมเสิร์ฟแล้วนะคะทุกคน enjoy ค่ะ